สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับผม มาคลิปนี้ก็มาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับผม นี่ เหยื่อฮวกครับ ครับเบ็ดเฮา ฝนตกรินครับ นี่มืดครับ ฟ้ามืดครึ้มอยู่นี่ ฝนก็ตกรินอยู่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่แล้วยังค่อยมายามนำกันเด้อพี่น้อง จักฝนสิเซายามใดบุครับ นี่ก็สิค่ำละ ขอไปใส่ก่อนครับ นี่ละหมายเฮา ติดแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้ค่ำอยู่ ใส่แล้วครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเอาอีกครึ่งหนึ่งมาใส่ เพราะว่าใส่แล้วครึ่งหนึ่ง ย่างกลับมามันถืกครับผม ปลาค่อเด้ครับ ตัวงามๆเลยครับผม น้ำกะท่วมกันแท้ นี่แต้มแรกครับ ใส่สวยๆ เก็บครับผม อย่าลืมนะพี่น้อง รอถ่ายามนำกันครับ คืนนี้ครับผม ไปครับพี่น้อง ไปยามเบ็ด มาปุ๊บก็ถืกโลดครับ นี่หลังนี้ถืกแล้วครับผม อาจจะมืดแน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันส่งจากสิมืด <laughs> ไฟบ่แจ้ง นี่ครับ ถืกละ ปลาค่อครับ นี่ครับผม รุ่นเดียวกันหมดครับ ตัวงามๆครับผม เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนมันถืกนะครับ เบ็ดหลายหลังโพด <laughs> ลงไป ว่าสิเอาเบ็ดมาใส่ตื่มอีกอะ หาหม่องใส่ยากครับ มันฮก ฮกโพด เสียงปลากะพอมีอยู่ครับ เสียงปลา แต่มันอยากฮกนะครับ ถืกแล้ววะพี่น้อง อ้าว ถืกอีหลีครับ ถืก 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 โอ้ ถืกเรียงกันเลยตัวนี้ นะ นะ โอ้ ทางในก็ถืกอีก โอ้ย ถืกเรียงกันสามหลังเลยครับ โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว หมานแล้ว หมานแล้ว บาดนี้ สิหมานคักแท้ สิบ่ได้หาหม่องใส่เบ็ดอีก พุ้นนะ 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 ใส่น้ำตื้นๆเด้อพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะครับ ปลามันจะใส่เดียวกันครับ งามๆเลยครับ มันเลิก โอ้ ทางหน้าก็ถืกอีกตัวนี้ ปลดก่อนครับ ใส่ไว้เรียบร้อย มีอีกหลังหนึ่งครับ สามหลังเรียงกันวันนี้นะ โอ้ย แม่นอีหลีครับ ถืกสามหลังเรียงเลย โอ้โห ใส่สวยๆทั้งนั้นครับ อย่าฟ้าวหนีปลากันเด้อพี่น้อง ยามไปนำกันครับ ตัวนี้กินบ่เลิก ใส่สวยๆครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เว้นไว้หลังเดียวถืกอีกแล้วครับ เว้นแค่หลังเดียวเอง ว่างั้นบ่ถืก ถืกอีกแล้ว โอ้ คือสิหมานแท้บัดนี้ หลังฝั่งนี้บ่ถืกครับผม เยี่ยมบ่หล่อน โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ เฮ็ดแล้วบาดนี้ โอ้ เว้นหลังเดียว ฝั่งนี้ได้ใส่บ่ บ่ได้ใส่ ปลาค่ออีกแล้วครับ อื้อหือ ใส่เดียวกัน คือสิแม่นคอกเดียวกัน นี่ โอ้ แป๊บเดียวสี่แต้มแล้ว ยามเบ็ดห้าหกหลังหนึ่ง <laughs> โอ้ หมานอีกแล้วครับผม บาดพี่น้อง หลังนี้เป็นสีถืกอีกแล้วครับ โอ้ ดิ้นแล้วบาด เรียงกันอีกแล้ว <laughs> โอ้ย คือสิหมานคักแท้ ปลาดุกพ่อนี่ ถืกเรียงกันเลยครับ มันเพิ่งปลดปลายางมากก็ถืกอีกแล้วครับ ปลาอย่างที่เป็น ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ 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 ใจเย็น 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 ฮึบ นี่ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ คือหมานแท้ล่ะพี่น้อง โอ้ ถืกเรียงเรียงกันเลยครับผม เว้น หลังเว้นถืกเรียง โอ้ มันนะครับ มัน มัน ข้างหลังนี่บ่ถืกเลยครับ ข้างหน้านี่ โอ้ กินลึกครับ ถืกครับพี่น้องข้างหน้า แต่ว่าอยากถืกห่างแล้วครับ ยามมา 10 กว่าหลังละ นี่หลังนี้ถืกแล้วครับ แต่ว่าคือดึงคอยแถวล่ะ ตัวน้อยแล้วนี่ อึ๊บ โอ้ ปลาเข็ง เข็งแม่บักใหญ่ครับ ป๊าด ปลาเข็งแม่นี่แม่ พุ้นน่ะ เหยียบซ้ำฝ่ามือ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ อิหยังนะ คือดึงคอยแท้ ปลาเข็งอีกบ่ แม่นอีหลี ปลาเข็งครับ ระหว่างแม่ใหญ่ดีครับ นี่ก็แม่ใหญ่นะครับพี่น้อง ปลาเข็ง ยอดเลยครับมึง อู้ แม่ใหญ่ครับ สองแต้มแล้วปลาเข็ง เต็มกำมือดีคือหยัง อ้วนพร้อมครับ โอ้ ปลาเสี่ยมใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ พุ้น เสี่ยมแม่บักใหญ่เลย พุ้น หยวกหยวกหยวกนี่ ปลาหยังล่ะพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ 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 โอ้โห โอ้ ปลาค่อใหญ่กินบ่พันบ่ดิ้น เออ ยังมาหยวกหยวกคือปลาดุกนี่ ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยครับ นี่ นี่ หมานอีกแล้ว ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยครับผม กินเลิกอีกต่างหาก หมานอีกครับผม เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ ถืกที่ตัวมันบ่ถืกครับ ปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วครับ ตัวแม่ใหญ่ปลาเข็งอยู่นี่ สุดยอดครับ โอ้ ตะปิ้งแซ่บให้ มืดแน่ก็ขออภัยเด้อครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ครับ เกี่ยว พันคอเขาอุ่มเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้า อยู่ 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 ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ปลาค่อแล้วครับ ตัวงามๆ อีกแล้ว โอ้ เกี่ยวครับ ไป เรียบร้อย โอ้โห ตัวงามอีกแล้วครับ อ้วนดีครับ หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว กินเลิกอีก อู้ จะไปลงปล่อยปลดวางคีมถิ่มใส่ครับ โอ้ย นำหาคีมอีกละ หลงถิ่มไปใส่วู้ครับ มันใส่หม่องถืกปลาหลายๆ ตัวเรียงกันพุ้นล่ะครับ ถืกที่แรกพุ้น โอ้ย ปลดยากครับ กินเลิกแฮง เอาอีกแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้วครับผม หลังนี้ถืกสองตัวเลยเด้อครับ หลังนี้ หลังแรกก็ถืก หลังบ่ได้ถ่ายมันครับ หลังแรกเลยตัวนี้ หลังแรกลงมาใส่ถืก ใส่ตาหลังแรกเลยครับ ใส่เบ็ดแล้วย่างกลับมามันก็ถืก โอ้ นี่บ่แม่นต้นเขาตัวนี้ บ่แม่นต้นเขา อ๋อ อึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ ตัวงามครับผม หึ กินอิหยังนั่น โอ้ มันกินปลาเข็ง ท้องอ้วนๆ ครับ โอ้ กินเลิก คีมกับพู้นลงวางไว้พู้นละผมว่า ดึงรถละ นี่ครับ ตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้โห หลังนี่แม่ เกี่ยวอีกแล้ว บ่อยู่ โอ้ อยู่ อยู่ ปลาดุกครับ ปลาดุก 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 พี่น้อง แต้มแรกเลยปลาดุก อีกแล้วพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก <laughs> โอ้ย บ่มีแนวตัดเงี่ยง คีมบ่อยู่ บ่มีแนวปลดอาวุธ ตัวงามๆ ครับผม ปลาอิหยังวะ ปลาค่อครับผม เอา เบิ่งเบ็ดพี่น้อง เบ็ดจั่งได้ออกมาอยู่เพี้ยข้างนอกนี่ เบิ่งแหน่ เบ็ดออกมาอยู่นอกปาก <laughs> ปลาคาบเชือก เบ็ดมันตัวงามๆ ครับ บ่ใหญ่ปานใด โอ้ ถืกอีกแล้วครับ เรียงกันเลยครับพี่น้อง เรียงกันอีกแล้ว อีกแล้ว ตัวส่ำกันเลยอยู่นี่ <laughs> ไฮ่เดียวกัน ตัวส่ำกันครับ อุ้ย หลุด หลุด ตัวน้อยกินบ่เลิกครับ หลังข้างๆ ข้างหลังนั่นก็ฮอยเกี่ยวอยู่เด้อครับพี่น้อง ทันได้เบิ่งอยู่ เบ็ดเป็นโกงๆ ครับ โกงเข้าข้างคันแท แต่ว่าบ่ดิ้น เอาล่ะ อยู่บ่ เอา อยู่ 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 คอรุ่นเดียวกันอีกแล้ว รุ่นเดียวกันเลยครับ เอ้ย สามตัวกินบ่เลิกทั้งสามเลยครับนี่ กินข้างปาก โอ้ สามหลังอยู่คนละมุมแล้วแกถืกเบิดเลยครับ อยู่มุมนี้ โอ้ หมาน หมานครับ หมาน เอ้า เอาอีกแล้วพี่น้อง ถืกแล้วครับ โอ้ ถืกเรียงกันเลยนี่แหม บ่ดิ้นเนี่ย ผมว่ามันบ่ถืกมันนี่ เอาอีกแล้ว หมานอีกแล้ว โอ้โห สี่หลังสี่โต ปะโถ <laughs> นั่น กินบ่เลิกครับ โอ้ แน่นอน แน่นอน หมานแท้เนาะ ไฮ่นี่ สองไฮ่นี่ โอ้ สุดยอดครับ สี่หลังสี่โตเลย ว่ามันบ่ถืกแหม โอ้ หลังนี่แหม โอ้ย เอียนแท้ๆ นี่เป็นลักษณะนี้ครับ เหมือนคันเบ็ด พี่น้อง เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ บ่อยู่ดอก บ่เห็นฮอดโต ขาดไปแล้วล่ะนี่ แม่มึงนี่ โอ้ย งู ถืกงูครับ งูดังแห พุ้นตัวมันน่ะ จัดการมันก่อนครับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ตายซ้ำพี่น้อง เกี่ยวข้างใต้พุ้นครับ พุ้น เห็นแต่ท้องขาวขึ้นเรือนอยู่พุ้นใต้น้ำครับ โอ้ เกี่ยวกอหญ้า ตายซ้ำตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย มาบ่ทันครับ สิถืกแต่หัวค่ำมื้อ ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง หากล้องมันสั่นครับ เอาติดใส่หน้าเอิกไว้ มันสั่น คันที่ถือกับพะรุงพะรังครับ หลายอย่างหลายแนวโพด แนวถือก็ได้ โอ้ ตัวบักใหญ่ พอดีละกับข้าวแลง ต้มปลาปิ้งปลาครับ ตำบักแตง เมนูมื้อนี้ โอ้ ครับ มัน อ่ะ เก็บมันครับ ตัวบักใหญ่นึง ถืกแล้วครับพี่น้อง <laughs> หลังเก่าครับ หม่องถืกเรียงกันหลายๆ หลังแหละครับ ยามแรกๆ ว่าสิย่างมาหาครีม มาถืกแล้วครับ หลังเก่าเลย หมู่เก่าๆ นี่แหละ รุ่นเก่าๆ ปลาคอกเดียวๆ กัน ตัวงามๆ เลยครับ โอ้ อ้วนดีขนาด โอ้ หมานหมานหมานครับ เก็บมันครับ อย่าบอกนะงูอีกนี่ หลังนี่ พี่น้องมึงไง คันเบ็ด หูบอีเลด เข้าข้างคันแทอีกแล้ว มึงดีก่อน ย่านแม่นงูครับ <laughs> สิบ่แม่นกันละ บ่ถืกก็หลุดแล้วครับ หลุดแล้ว กำลังย่างกลับถืกแล้วครับ หลังเก่า โอ้ย ถืกหลังเก่าอีกแล้วพี่น้อง หลังอันสามสี่หลังเรียงกันนั่นแหละครับ ว่าย่างมานั่น ถืกอีกแล้ว เสียบเหยื่อไปว่าหั่นนี่ โอ้ ตัวงามสมตัวนี้ไงครับ พูดอะ ใหญ่เลย โอ้ เพิ่งปลดใส่เหยื่อไปว่างใดๆ นี่ไหม หมานเถอะวะ <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง เกือบเต็มกระสังแล้วเด้นี่ ปลดก่อนครับ จะได้กลับไปเฮ็ดอยู่แนวอยู่แนวกิน พ่อก็เอิ้นละ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพ่อได้ปลาค่อตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยครับ
เบ็ดหัก
พูดนะ อ๋อ ตัวนี้ไหม กำบ่หุ่มเลย บักใหญ่เลย นี่ของพ่อครับ ผลงาน ปลาค่อตัวนี้พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ นี่ครับของผม หยักกระสัง เต็มกระสังเลยครับ
มากินข้าวพอดีครับ
โอ้ย หมานครับ หมาน หมานพี่น้อง มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยมาสรุปผลงานอีกรอบครับ